สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสแตนกันสักหน่อยว่าโจรูโน่ โจบาน่าและสแตนโกอีหรือว่า Gold Experience เนี่ย เป็นใครมาจากไหน พ่อเขาคือใคร แล้วทำอีท่าไหนถึงไปอยู่อิตาลีได้ ทั้งที่พ่อของเขา ก็ไม่ได้อยู่อิตาลีกับโจรูโน่ โจบาน่าเด็กหนุ่มผู้มีความฝัน โจรูโน่ โจบาน่าเขียนเป็นภาษาอิตาลีได้อย่างนี้ครับ อย่าอ่านว่า จิโอโน จิโอวาน่านะครับ เพราะว่านี่คือภาษาอิตาลี เราไปฟังสำเนียงอิตาลีแท้โดยพี่กูกันครับ
Giorno Giovanna. Giorno Giovanna.
ส่วนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขียนแบบนี้ ซึ่งพี่กูของเรา ก็อ่านออกเสียงด้วยสำเนียงที่น่ารักกว่าสำเนียงอิตาลีเยอะเลย
ジョルノ・ジョバーナ。ジョルノ・ジョバーナ。
เพราะงั้นเรามาสรุปตรงกันนะว่า ชื่อพระเอกโจโจ้5เนี่ยก็คือโจรูโน่ โจบาน่าก่อน และคำว่าโจโจ้ในภาษาอิตาลีก็เขียนแบบนี้ครับผม ซึ่งไม่ได้อ่านว่า GOGO นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเขา โจรูโน่เป็นเด็กวัยรุ่นอายุ 15 ปีเท่านั้นครับ น่าจะราวๆม.3 ม.4 ถึงม.5 เรียกว่าวัยเนี่ยกำลังห้าวเลย ถ้าโจรูโน่มาอยู่ที่ไทยน่าจะมีแวะไปแว้นมอไซค์ตอนดึก แต่ถ้าว่าชายคนนี้ครับ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าการแว้นมอไซค์แน่นอน ใช่ครับผม เขาต้องการเปิดร้านแต่งมอเตอร์ไซค์ สักที่ไหนล่ะ โจรูโน่ โจบาน่าอายุ 15 ปี เกิดวันที่ 16 เมษายน 1985 สูง 172 เซนติเมตร โจรูโน่เนี่ยชอบช็อกโกแลตพุดดิ้ง แล้วก็สลัดปลาหมึก นี่คือข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆของเขานะครับ เรามาลงกันถึงประวัติเรื่องราวรายละเอียดของเขากันหน่อยดีกว่า โจรูโน่ โจบาน่าเนี่ยชื่อเดิมชื่อชิโอบานะฮารุโนะซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น แม่เนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น พ่อเป็นดินแดง พ่อเขาจริงๆแล้วก็คือชาวอังกฤษครับ หรือก็คือดีโอบันโดนั่นเอง ถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ย ส่วนหัวคือดีโอแต่ตั้งแต่คอลงไปคือลำตัวเนี่ยเป็นของโจนาธานโจสตาร์ เพราะงั้น กระเจียวจึงเป็นของโจนาธาน น้ำวิสุทธิ์ก็เป็นของโจนาธาน
เมื่อครู่ เจ้าถ่ายทอดน้ำวิสุทธิ์
หืม
เข้ามาในตัวข้า
น้ำวิสุทธิ์อะไรเหรอ
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีสายเลือดของตระกูลโจสตาร์อยู่ ซึ่งคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมแม่ของโจโรโน่ จึงมีชีวิตรอดแล้วก็ไม่ได้กลายเป็นผีดิบ อาจารย์อารากิได้บรรยายตรงนี้ว่าอย่างน่าสนใจมากครับ หน้านี้บรรยายว่าสำหรับดีโอบันโดแล้ว ผู้หญิงเป็นเพียงแค่เครื่องมือและก็อาหารเท่านั้น แต่เหตุใดแม่ของโจโรโน่จึงสามารถให้กำเนิดโจโรโน่ได้ โดยไม่ถูกดีโอฆ่าตาย คำตอบก็คือ ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ แม้แต่คนแต่งก็ยังไม่รู้เลย ยังมาสงสัยอะไรกันให้มากสิเฮ้ย ไงครับน่าสนใจไหม อันหลังนี่ผมต่อเองนะ จริงๆก็คือไม่มีผู้ใดล่วงรู้แค่นั้นเองครับ และนี่คือหน้าตาของแม่ของโจรูโน่ครับ ที่มีบทบรรยายว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่เธอเนี่ยไม่ได้เป็นแม่ที่ดีเลย เธอเป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่เป็นสาวใจแตก ทำตัวเหลวแหลกฟันดีโอแล้วก็ทิ้ง หลังจากการคลอดโจรูโน่แล้ว เธอก็มักจะทิ้งลูกให้อยู่บ้านคนเดียว เพราะคิดว่าถ้ามีลูกแล้วต้องมานั่งจมปลัก ขาดอิสระเนี่ยไม่เอาด้วยหรอก เมื่อโจรูโน่ลืมตาตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืน ก็พบว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่บนเตียงคนเดียว ตัวสั่นงกงกนั่งดูดนิ้ว น่าจะคิดในใจครับว่ากูปวดขี้พากูไปขี้หน่อย แล้วผ้าอ้อมเนี่ยเปลี่ยนให้มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นคือเหตุการณ์ตอนโจรูโน่2 ขวบครับ แต่เวลาผ่านไป2 ปีโจรูโน่อายุได้4 ขวบ แม่ก็ได้แต่งงานใหม่ ที่ฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนอิตาเลียน โจรูโน่ก็เลยได้ย้ายไปอยู่กับอิตาลีพร้อมแม่ และก็ได้สัญชาติอิตาเลียนด้วย ไอ้ผู้ชายคนนี้ครับตอนหน้าเมียเนี่ยก็ทำเป็นดีกับลูกอยู่หรอก แต่ลับหลังเมื่อไหร่ครับ ก็จะซัดโจรูโน่เล่นเป็นประจำ มันก็เลยทำให้โจรูโน่มีนิสัยในการดูสีหน้าของคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าไปยุ่งกับไอ้พ่อเลี้ยงแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย อาจจะโดนตีนได้ และด้วยท่าทีของโจรูโน่ก็ สร้างความหมั่นไส้ให้กับเด็กในเมืองมารังแกมาบูลลี่ ทำให้โจรูโน่เนี่ยคิดว่า ตัวเขาเองถ้าเติบโตขึ้นไปแบบนี้เนี่ย ตัวเขาก็จะต้องกลายเป็นขยะสังคมเข้าสักวัน แต่แล้ววันหนึ่งครับชีวิตของโจรูโน่ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล วันหนึ่งที่เขาได้เดินกลับจากโรงเรียน ก็เดินไปตามถนนเหมือนปกติ เขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดอยู่ และก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งครับ เข้ามาตามหาชายคนนี้ ชายฉกรรจ์เหล่านี้ก็เข้ามาถามโจรูโน่ว่า เฮ้ยไอ้หนู เห็นคนเจ็บผ่านมาทางนี้หรือเปล่า โจรูโน่จึงโกหกไปว่า ไปทางนู้นน่ะ ไปทางนู้น ซึ่งเป็นคนละทางกับที่ชายคนนี้นอนสลบอยู่ ตอแหลแต่เด็กเลยนะเอง โจรูโน่เนี่ยตอแหลด้วยสายตาที่เรียบสงบ ไม่มีอาการลอกแลกหรือลุกลี้ลุกลนอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะเขารู้สึกว่าชายที่กำลังล้มอยู่เนี่ย ตัวคนเดียวแล้วก็ท่าทางเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวเหมือนตัวเอง มันก็เลยทำให้โจรูโน่นิ่งพอที่จะทำให้กลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้เชื่อแล้วก็วิ่งไปตามที่โจรูโน่บอก และด้วยความว่ามีหญ้าขึ้นมาบังร่างชายคนนี้ไว้พอดี ก็เลยพรางร่างเอาไว้ได้ ซึ่งหญ้าที่ขึ้นนี่ก็คือ Gold Experience หรือว่าความสามารถของโจรูโน่นั่นเอง แต่ว่าตอนนั้นโจรูโน่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถนี้ นี่เป็นการใช้ความสามารถออกไปแบบไม่รู้ตัว ปล่อยออกมาจากจิตใต้สำนึก เมื่อช่วยเสร็จครับโจรูโน่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย จนเวลาผ่านไป2 เดือน ชายคนนั้นก็มาเจอโจรูโน่อีกครั้ง แล้วก็บอกกับโจรูโน่ว่า ฉันจะไม่มีวันลืมเรื่องที่เธอช่วยฉันเลย จากวันนั้นครับพ่อเลี้ยงก็ไม่กล้าทุบตีโจรูโน่อีกเลย แม้แต่เหล่าบรรดาเด็กเปรตเนี่ยก็ยังเกรงใจโจรูโน่ไปกินไอติมก็ได้ของแถม โจรูโน่ก็เลยได้เรียนรู้การเชื่อใจคนอื่น ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรื่องนี้ควรจะเรียนรู้ได้จากคนในครอบครัว แต่โจรูโน่เนี่ยกลับได้เรียนรู้จากคนแปลกหน้า ที่ไม่เคยพูดจากันด้วยซ้ำจากมาเฟียผู้ที่ทำเรื่องผิดกฎหมายชั่วร้าย กลับเป็นคนที่ทำให้เด็กน้อยที่ชื่อโจรูโน่ โจบาน่าเนี่ย เข้าไปอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอีกครั้ง แต่ว่ามาเฟียคนนี้ครับแสดงท่าทีชัดเจนว่า ไม่ต้องการให้โจรูโน่เข้ามาสู่ในโลกของแก๊งมาเฟีย แต่ผลกลับตรงกันข้ามครับ ก็เลยทำให้มาเฟียคนนี้เนี่ยกลายเป็นไอดอลของเขา และโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็อยากที่จะเข้าสู่แก๊งกลายเป็นมาเฟียให้ได้ แล้วก็ตั้งปณิธานว่า ฉันจะเป็นเจ้าพ่อให้ได้เลย เมื่อโจรูโน่โตขึ้น ผมที่เคยเป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีทอง ซึ่งคาดว่าเปลี่ยนเพราะกรรมพันธุ์ของดีโอที่ตื่นขึ้น พร้อมกับการตื่นของสแตน ในช่วงแรกของวัยรุ่นเนี่ยโจรูโน่ก็ทำงานเป็นโจรกิ๊กก๊อกกระจอกกระจอครับ คอยหลอกเงินนักท่องเที่ยว ซึ่งก็ทำให้โจรูโน่ได้เจอกับโคจิ จนต้องหนีโคจิไปเจอกับลูก้าเจ้าน้ำตา และโจรูโน่ก็เลยเก็บลูก้าไปซะทำให้บูจาราตี้เนี่ยออกไล่ล่าตัวเขา เรื่องราวทั้งหมดก็เลยเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ต่อไปผมจะไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่วันแรกที่โจรูโน่เข้าแก๊งกัน สมมติตีว่าวันแรกที่เจอโคจิเนี่ยคือวันที่ 1 วันที่ 2 คือวันที่เข้าแก๊งได้สำเร็จ แล้วก็จัดการกับโปรูโป เดินทางไปเอาสมบัติของโปรูโป จนบูจาราตี้เนี่ยได้ขึ้นเป็นผู้บริหาร วันที่ 3 พาทิสไปซ่อน ไปเอากุญแจที่ปอมเปอี และก็ขึ้นรถไฟที่นีอาโปลิสตอน 16.35 ซึ่งรถไฟเที่ยวนี้กำหนดถึงโรมก็คือ 16.50 แต่ว่าเกิดเหตุการณ์การต่อสู้บนรถไฟซะก่อน ก็เลยต้องลงมาต่อรถธรรมดา แล้วก็ไปเอาดิสได้เนี่ย ตอนรุ่งเช้าของวันใหม่พอดี วันที่ 4 พาทริสไปส่งบอส ตอนเช้ามืดเลย แล้วก็ได้ทรยศบอส ไปปล้นเครื่องบินตอนบ่ายๆเย็นๆ วันที่ 5 ไปซาร์ดิเนีย บอสฆ่าลิซโต้ทิ้ง อาบัคคิโอตายโธ่โจรูโน่เข้าแก๊งได้แค่ 5 วันเพื่อนตาย คืนนั้นเองครับ ก็สู้กับช็อกโกแลตต้าและก็เชโก้ จนไปถึงโคลอสเซียม รุ่งเช้าวันที่ 6 โจรูโน่ได้ครอบครองโกอีเลเควียม เอาชนะบอสขององค์กรได้สำเร็จ ทีมล่าสังหารตายยกทีม องครักษ์ของบอสตายยกทีม บูจาราตี้ก็ตาย หลังจากเป็นผู้บริหารได้แค่ 3 วัน ซึ่งเอาจริงแล้วก็เป็นได้แค่ 2 วัน สรุปก็คือแก๊งพาซิโอเน่ชิบหายหลังจากที่โจรูโน่เนี่ยเข้าแก๊งได้ไม่ถึงอาทิตย์ นี่มันตัวซวยยิ่งกว่าโคนันอีกมั้งเนี่ย และนี่เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ ใครที่ดูละเอียดละเอียดเนี่ย ก็ลองนั่งนับวันกันดูเอาเองแล้วกันนะครับผม นี่คือประวัติทั้งหมดของโจรูโน่เท่าที่ผมจะรวบรวมมาได้นะครับ ต่อไปเรามาดูความสามารถสแตน Gold Experience กันดีกว่า เริ่มแรกเลยเรามาดูตารางของ Gold E แบบ Official กันก่อน ตารางนี้คือตารางที่โจรูโน่สู้กับบูจาราตี้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับ ชื่อสแตนว่า Gold Experience หรือเรียกย่อๆว่า Gold E Gold เนี่ยแปลว่าทอง Experience ก็คือประสบการณ์ หรือรวมกันก็คือประสบการณ์ทอง ร่างต้นโจรูโน่ โจบาน่าอายุ 15 ช่องแรก Destructive Force หรือว่าพลังทำลาย ได้ระดับ C หรือว่า Average หรือธรรมดาทั่วๆไป ความเร็ว A ระยะ E คือ very poor หรือว่าแย่มาก ระยะคือแค่ 2 เมตรเท่านั้นครับ Permanence ความต่อเนื่องของพลังได้ดี Precision ความแม่นยำได้ C Grow การเติบโตหรือว่าการพัฒนาตัวเองได้ A เพราะงั้นถ้า Gold E เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ก็จะอัพ status อัพ skill ขึ้นนั่นเอง ความสามารถในตารางนี้คือการมอบพลังชีวิตให้กับสิ่งของหรือวัตถุใดๆก็ได้ ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนให้เป็นตัวอะไรก็ได้ครับ ตามแต่โจรูโน่จะคิด ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดในการเปลี่ยนวัตถุให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงเท่านั้น และขนาดของสิ่งมีชีวิตต้องไม่เกินกว่าวัตถุนั้นมากนัก เช่นโจรูโน่เนี่ยไม่น่าจะเสกไดโนเสาร์จากก้อนหินได้ ถ้าทำได้ก็จะโกงมากครับ ลองคิดสภาพว่าโจรูโน่มันพกกระสุนปืนบีบีกันไว้เยอะๆเนี่ย แล้วโปรยออกไปกลายเป็นฝูงทีเร็กซ์บูจาราตี้ก็คงกลายเป็นปุ๋ยแต่แรกเจอแล้ว แต่ในทางกลับกันครับ สามารถย่อขนาดของใหญ่ๆเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้ เช่นเปลี่ยนกระเป๋าเดินทางให้กลายเป็นกบ แล้วมาดูกันที่ความสามารถย่อยแรกกันก่อนครับผม เมื่อโจมตีโดนสิ่งใดๆก็ตาม จะสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็นพืชหรือสัตว์ได้ และเมื่อมีผู้ที่โจมตีเข้าใส่สัตว์หรือพืชที่สร้างขึ้นมานั้น พลังนั้นก็จะโดนสะท้อนกลับไป เช่น ถ้าโดนชกมาเนี่ยก็จะโดนชกกลับ ถ้าโดนฟันมาก็จะโดนฟันกลับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือพลังที่โกงสุด โหดจัด overpower มาก มากซะจนแบบน่าเกลียด เรียกว่าไร้เทียมทานก็ว่าได้ครับ ลองคิดสภาพว่าถ้าหากโจรูโน่มันสร้างเถาวัลย์มาพันตัว คลิงคิมสันเนี่ยคงจืดไปเลยแหละ ถ้าตอนที่บูจาราตี้พาทิตไปพบบอสเนี่ย แล้วโจรูโน่มันพันเถาวัลย์นี้อยู่ บูจาราตี้ก็คงไม่โดนกระซวกท้องแตกตายครับ แต่จะกลายเป็นเดียโบโลเนี่ยที่ท้องแตกแทน เพราะความสามารถมัน OP เกินไปนี่แหละ ตอนหลังโจรูโน่ก็เลยไม่ได้ใช้พลังสะท้อนแล้ว ถ้าใช้พลังนี้อยู่โจรูโน่ก็น่าจะโค่นบอสได้ไวขึ้นอีก 2 วันเลย ที่มันเป็นอย่างนี้ต้องบอกว่านักเขียนมังงะ99%เลยเนี่ย จะมีแค่โครงเรื่องคร่าวๆเท่านั้นครับ ว่าจะทำคอนเซปต์เกี่ยวกับอิตาลีนะ จะเข้าแก๊งมาเฟียเพื่อทำลายยาเสพติดนะ ตัวเอกภาคนี้คือลูกของดีโอนะ มันเป็นคอนเซปต์คร่าวๆประมาณนี้ครับ แต่เรื่องรายละเอียด detail ต่างๆ เนี่ย มันต้องคิดกันอาทิตย์ต่ออาทิตย์ตอนต่อตอน เพราะงั้นมันเลยไม่แปลกว่า ตอนแรกๆของโจโจ้ในทุกภาคเลยครับ มันจะไม่นิ่ง ความสามารถจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อย่างโจโจ้ภาค 3 เนี่ย ตอนแรกโจโทโร่ใช้ Star Finger ไอ้นิ้วที่ยื่นนั่นแหละ ต่อมาก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ จนกลายเป็นความสามารถหยุดเวลาในท้ายภาค และความสามารถของคิงคิมสันก็ไม่นิ่งนะครับในช่วงแรก กว่าจะลงตัวเนี่ยก็ช่วงคอลอสเซียมแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยสรุปให้ความสามารถสะท้อนพลังเนี่ยถูกถอดออกไปนั่นเอง 2. ถ้าโจมตีใส่คน จะทำให้ประสาทสัมผัสของคนคนนั้นเนี่ยควบคุมไม่อยู่ รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆ ช้าลง แม้แต่ความเจ็บปวดด้วย นี่คืออีกพลังที่ต้องบอกว่าโคตร OP เช่นกันครับ อาจจะไม่เท่าสะท้อนพลังนะครับ แต่ว่ามันก็ OP โคตรๆเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าแค่โจมตีโดนก็จะสามารถทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย stun ได้แล้วลองคิดสภาพว่าถ้าโจรูโน่ออกของตีไวมาเนี่ย stun รัวๆเลยนะครับ ภาคนี้เราก็เลยไม่ได้เห็นโจรูโน่เนี่ยบวกกับศัตรูเหมือนอย่างที่โจทาโร่กับโจสุเกะบวกกันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ความสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ชนะมาได้ทั้งนั้น เพราะพลังของโกอีเนี่ยมันโคตรโกงเลยยังไงล่ะ นี่คือความสามารถ Official ที่โผล่มาตอนแรกครับผม แต่เมื่อเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยโกอีก็จะ level up พัฒนาความสามารถขึ้นมาได้ คือหลังจากที่เอาชนะสแตนเบบี้เฟสที่แยกชิ้นส่วนคนเป็นชิ้นๆได้ โจรูโน่ก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าเราน่าจะสามารถสร้างชิ้นส่วนอวัยวะทดแทนที่เสียไปได้ ก็เลยทำให้โจรูโน่เนี่ยมีความสามารถในการรักษาไปด้วย แต่นี่ไม่ใช่พลังแบบ KCD นะครับที่สามารถรักษาทุกอย่างได้ทันที เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่โกอีเนี่ยสามารถสร้างชิ้นส่วนมาทดแทน ซึ่งมันจะทำให้มีอาการเจ็บปวดอยู่ ไม่ได้หายเป็นปลิดทิ้งในทันที และก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาพอสมควรครับ โจรูโน่สามารถสร้างมือ สร้างตา มาแทนที่เสียหายไปได้ เปลี่ยนกระสุนที่มิสตาโดนยิงเนี่ยให้กลายเป็นเลือดและก็กล้ามเนื้อได้ ความสามารถต่อไปก็คือ การสร้างสิ่งมีชีวิตติดตาม ความสามารถนี้เป็นความสามารถในการสร้างสิ่งมีชีวิต แล้วจะทำให้โจรูโน่เนี่ยรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ตัวเองสร้างนั้นอยู่ตรงไหน เคลื่อนที่ไปตรงไหน ความสามารถนี้เป็นความสามารถที่โจรูโน่จะติดตามบอสครับว่าอยู่ไหน ตอนที่บูจาราตี้จะพาทิศไปพบกับบอสเนี่ยโจรูโน่ก็เลยให้เข็มกลัดเต่าทองกับบูจาราตี้ไป ซึ่งเข็มกลัดนี้ก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มียีนของเต่า และสามารถดูดบอสเข้าไปได้ด้วย แต่มันก็ถ่วงเวลาได้ไม่นานนะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับสำหรับโกอีเรามาต่อกันที่โกอีเรเควียมกันโกอีเรเควียมหรือว่า Gold Experience Requiem เป็นสแตนที่เกิดมาจากการที่โกอีโดนธนูแทง การที่สแตนโดนแทงก็จะถือกำเนิดให้เกิดเป็นเรเควียมขึ้นมา คือเอาสรุปแค่นี้พอครับ เพราะว่าเรื่องเรเควียมเนี่ย plot hole มันเยอะพอสมควร เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับ ตามนี้เรามาเริ่มดูจากรูป stat กันเช่นเคยครับ ค่าพลังทุกอย่างคือ none หรือว่าไม่มี แล้วมันเก่งยังไงวะ คือไม่มีอะไรเลยสักอย่าง none ในที่นี้อาจจะเป็นไปได้ว่า คือไม่มีข้อมูลเช่นกันน่ะแม้แต่คนเขียนก็ไม่มีข้อมูล แซวเล่นนะครับอาจารย์อารากิ เรามาที่ความสามารถแบบ Official กันเลยดีกว่า เขาบอกว่าสแตนเนี้ยเป็นสแตนที่เกิดมาจากการแทงของธนู เหมือนกับที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ ความสามารถแรกก็คือจะเปลี่ยนเจตจำนง หรือการกระทำของผู้ที่โจมตี ให้กลับไปที่ศูนย์ อันเนี้ยค่อนข้างเคลียร์ครับผม พูดง่ายๆคือ เป็นสแตนตั้งรับอัตโนมัติ ใครก็ตามที่โจมตีหรือว่ากระทำการจู่โจมใดๆเข้ามา ทุกอย่างจะถูกย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น หรือว่ากลับไปที่ศูนย์ พูดง่ายๆก็คือจะไม่มีใครสามารถทำอันตรายโกอีเรเควียมได้ เพราะตอนที่เดียบโรโดนความสามารถนี้ เขาอยู่ในโลกแห่งการลบเวลานะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้อยู่ในโลกแห่งการหยุดเวลาของ The World หรือว่า Star Platinum ก็ตาม ก็ไม่สามารถโจมตีโกอีเรเควียมได้ ถือว่าเป็นสแตนที่มี defense สมบูรณ์แบบแล้วก็โกงเอามากๆครับ มาต่อกันกับโกอีเรเควียม ใครก็ตามที่โดนพลังนี้โจมตี แม้แต่ความตายก็จะกลับไปที่ศูนย์เช่นกัน และจะตายซ้ำไปซ้ำมาแบบไม่รู้จบ หรือก็คือถ้าหากโดนโจมตีเข้าไปเนี่ย ก็จะตาย เมื่อตายแล้วก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะตายอีก พอตายเสร็จ ก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตายไปเรื่อยๆ แบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น เป็นการวนลูปตายแบบทรมานที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วครับ คือตายไม่รู้จบ ตายไม่หมดไม่สิ้น ตายไปเรื่อยๆ และต้องมานั่งลุ้นว่าลูปนี้เราจะตายยังไงวะ ใครจะเป็นคนเขียนบทให้กู ลูปนี้จะตายอนาถแค่ไหน ไม่มีใครรู้ครับ แล้วทุกวันนี้เดียบโรก็อาจจะตายซ้ำไปซ้ำมาอยู่ก็ได้ โอเคครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะทำโจโจ้101 โชว์ skill วาดเขียนสักหน่อยครับ แต่ผมว่ารูปอธิบายความสามารถที่อาจารย์อารากิเขียนไว้เนี่ย ก็สามารถอธิบายได้ชัดเจนในทุกประเด็นดีแล้ว ก็เลยคิดว่าไม่ต้องทำแล้วกัน เพราะน่าจะเคลียร์หมดแล้ว หวังว่าคลิปนี้น่าจะครบถ้วนทุกประเด็นทุกเรื่องราวเกี่ยวกับโจรูโน่โจบาน่านะครับ และถ้าหากมีตกหล่นตรงไหนหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับผม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ